ว่าได้แม่แม่ถ้าผู้ใหญ่บ้านเฮาสิจีบสาวหรือมีแฟนขึ้นมาจากคนหนึ่งหรือมีเมียใหม่เนี่ยมันผิดตรงใดมีคอมเมนต์หนึ่งเขียนขึ้นว่าว่านะฮะเว้ยบ่อยากหยิบยกเด้นะว่าเฮ้อเลิกเมียบ่ทันโดนมีแฟนแล้วตีสิมีเมียใหม่แล้วตีหรือสิมีผัวว่าซั่นเอาแท้ๆเด้อแม่แม่เอ้ยสำหรับใจยายจ๋ามื้อนี้บ่ว่าผู้ใหญ่บ้านสิเลือกมีเมียหรือมีผัวชีวิตของเขาคนเราหลายๆคนเห็นมาแต่ก่อนอกหักเนาะจากผู้หญิงอืมอาจจะคิดเปลี่ยนแปลงได้ทำไมล่ะหัวใจคนเราก็ต้องมาเบิ่งผลงานพัฒนาเขาแม่อันนี้มาจ้องมาจิก มาติกโอ้ยเงือดไหลเนาะเออในหัวใจฮักแล้วบ่ว่าคุณสิเป็นอย่างขอให้เป็นคนดีขอบ่ทำให้ใครเดือดร้อนบ่ได้เป็นจุดเริ่มต้นพังทลายของครอบครัวพอใจแล้วเด้แม่แม่แมนบ่อุ้ยสาวๆเนี่ยตึมนะคนดีไผ่ๆก็วิ่งเข้าหาฮอตเนื้อทองเลือกเอาก็ได้ก่อนนะเออแต่ใจเขายักสู้เขาก็พูดอยู่ว่าเออขอทำงานก่อนเนาะมันยังเจ็บถามว่าเข็ดบ่บ่เข็ดเรื่องความรักเป็นสิ่งที่สวยงามเป็นสิ่งที่วัดนะคะเข้ามาวัดใจเฮาให้เฮาได้เป็นจนถึงวันนี้คำพูดเขาในไลฟ์สดเขาก็พูดอยู่ว่าบ่มีเวลาดอกก็คืองานเข้ามาดูแลทีมนี่ก็เมื่อยพอแหงแล้วแต่ถ้า วันข้างหน้าเกิดขึ้นหรือเป็นไปได้กสิบอนะเออเอ่อนะตามที่ว่าบ่แบบบ่งี่เง่าจำได้บ่สัมภาษณ์ออกมาชัดเจนขนาดนั้นนะเออ <laughs> นะแล้วแต่มุมมองนะคะวินิจวิจารณาอืมชีวิตเลิกลากันแล้วสิมาห่วงเขาบ่ได้ดอกถ้าเขามีลูกไหมหรือมีเมียไหมมันก็เรื่องของเขามันเป็นชีวิตนะเนื้อฮอตก่อนนะเนื้อทองก่อนนะเออนะในห้างพันล้านก่อนนะยิ่งเพลงออกมาคอยเบิ่งเด้อ เพลงนะชีวิตแลชีวิต ผู้ใหญ่บ้านหนึ่งโหเดี๋ยวเตรียมรออัดนะฮะสองเพลงที่กำลังอัดอยู่นะเฮ้ยของเคยใช้นะแล้วก็ลูกๆนะสแตมนะอัดเพลงแล้วนะฮะสแตมน้องอ่า ทุกคนต้องบอกเลยเลี้ยงไม่หมดนะอ่ายูริก็อัดเพลงแล้วอ่ะ กล้องเตรียมเพลงใหม่คุณครู ตอนนี้ก็เห็นซีเกมเรียบร้อยแล้วเนาะคอปเตอร์ป๊าดเพลงนะน้องสแตมเอาเบิงเด้ห้าหกเจ็ดอืมอัดเพลงเล็งนะสร้างค่ายโตเกียวให้ใหญ่โตขึ้นไปด้วยนักร้องที่มีคุณภาพเพิ่มเติมจากอืมเพลงดังที่มาขออ่า บุญคุณนะฮะเรียกร้องบุญคุณนะจากแม่แม่ เอฟ ซี ที่บอกคือที่ตัวเองเกยขึ้นมาเพื่อสร้างปัญหาให้กับลูกสาวเนาะฮักกันฮักด้วยใจเด้ออันเนี้ยขอบอกเลยถ้าฮักทุกๆคนพินิจพิจารณาเราให้ทุกคนมาทำตามใจเฮาเป็นไปบ่ได้ดอกมันต้องปล่อยให้ชีวิตเขาเราต้องมองด้วยความตัดสินใจเขา นะคะเขาแน่วแน่แน่นคำพูดคำจาการกระทำและการพัฒนาตัวเองอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราควรติดตามสิมีสงอกสแงกซอกแซกนะเอออย่าเอาอารมณ์ไบโพล่าเจ้าของไปตัดสินคนที่เฮาฮักบนหน้าเวทีนะทุกคนโอ้ยเนาะว่าแล้วก็ไปปะไลฟ์สดกันต่อพี่น้องขาเห็นบนนี้เมื่อกี้นี่จัดรายการในแต่งตัวปุ้ยนะแต่ละคนนะคะงาน วันที่ยี่สิบสี่เนาะพรุ่งนี้นะวันนี้ยี่สิบสามเนาะเออว่าไปหลงมือหลงเวนเดี๋ยวค่อยก็ได้นะพรุ่งนี้นะคะเขาใหญ่เสร็จแล้วยี่สิบเจ็ดรวมทีมงานใหญ่ม่วนทุก อี พี อ่ะผู้ใดการันตีกับค่อยได้อยู่นำกันเนี่ยสนุกสนานสีสันความสุขรอยยิ้มนะคะการยอกล้อการซอยเหลือกันตุ้มหุ้มโบยนี่นะเขาเอิ้นว่าคอไก่ทองคำนะเออโตเกียวของเฮาเนี่ยอืมเบิงเด้อในห้างพันล้านนะนะที่ผ่านมานี่สามเดือนนี้บ่ไปแล้วตีร้อยล้านสองร้อยล้านนะว่าไปนะแต่เงินทองที่เข้ามามันก็ธรรมดาแล้วมันก็ต้องอ่าสร้างเสริมเติมยอดเนาะไอ้สิ่งที่เหลือมันสิเหลือครบป่านนั้นก็บ่ได้ละเนาะมันต้องใช้ต้องใจอืมบุคลากรและพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างเพลงแต่ละเพลงก็เป็นเงินเป็นทองนะคะกลัวซีนักร้องคนหนึ่งสิได้ร้องมาเนี่ยเขาเจ้าของค่ายก็ต้องลงทุนนะก็คือหวังว่าเด็กๆก็ต้องพัฒนาตัวเองนะให้เป็นเพชรเม็ดงามที่เขาตั้งใจเอามาเหล่ากอมเก่าให้อยู่เจริญรุ่งเรืองควบคู่กันไปอันนี้คือปัจจัยสำคัญจ้าแม่แม่เอ๋ยเออนะเอาว่าแล้วก็ไปไปแท้ๆละไปไลฟ์สดดีกว่า <laughs> เอ้ยชุ่มฉ่ำหัวใจเด้อ